สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
One Piece Treasure Cruise ครับ Mister K ก็วันนี้ครับเราจะเปิดกาชากันนะครับ ก็กาชาของ Treasure Map มาเลยครับ แล้วก็เปิดตัวฟรีกันสักนิดนึงก่อนนะครับ เออผมขอเริ่มจากตัวฟรีกันก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยช่วงอ่ากลางคลิปท้ายคลิปนั้นค่อยไปเปิดอ่าเป็นกาชาเสียเพชรกันนะครับ ขอเบิกเลิกครับ หรือเอาดวงที่มันไม่ได้ไม่ได้ดีอ่ะแย่ๆออกไปก่อนเลย วันนี้ดวงดีๆต้องมาช่วงของกลางคลิปท้ายคลิปต้นคลิปอะไรก็ได้มาเหอะ <laughs> ไม่ได้หวังอยู่แล้วตั๋วฟรี ตั๋วฟรีตอนนี้ผมไม่ได้หวังอะไรเลย เพราะเปิดมาหลายเดือนแล้วตั๋วฟรีก็ไม่ได้มีอะไรใหม่ๆมาให้เลย อ่าอันนี้เป็นตัวสีแดงนะครับ ก็จะออกเป็นหกดาวนะครับ ก็ใบแดงนะ มา ตั๋วฟรีอะไรเอ่ยเตโซโลครับตอนนี้ครับผมมีเจเวลสองร้อยอยู่แล้ว <laughs> ซ้ำเยอะเหลือเกินโซโลเตโซโลเนี่ย มาต่อไปกับใบที่สองนะครับของตัวแดงนะครับมา ตัวอะไรเอ่ย ฟูจิโทระนะครับร่างไหนก็ไม่รู้แหละ แต่ร่างไหนก็ตามมันก็เหมือนเดิมอ่ะมันเก่าเหมือนเดิมเลย เมื่อไหร่ตะลุงฟูจิจะมีร่างใหม่มาสักทีเนาะ ใบที่สามของตัวแดงนะครับ มาดูซิว่าจะส่งผลอะไรดีๆมั้งหรือเปล่าอุตส่าห์เล่นมาจนได้ตัวแดงเนี่ย ตัว เพจวันอุตินะครับ ก็ยังเหมือนเดิมยังไม่มีตัวใหม่จากตัวแดงตัวฟรีเหมือนเดิม สุดท้ายนะครับโอเคมาใบที่ห้าใช่ไหม มา ตัวฟรี ดีๆหน่อยมา มอลี่นี่ก็เวลจะสามร้อยอยู่แล้ว <laughs> ได้มาเยอะเหลือเกินครับ ประมาณนี้ครับตัวแดงนะครับต่อไปมาของจริงแล้วมาเปิดกาชาเสียเพื่อนครับ เข้ามาขายของกันสักครู่นะครับก็วันนี้ครับผมจะมาแนะนำครับร้านขาย ไอ ดี ดองเพชรเนาะร้านของซอมบี้ลัสนะครับก็เป็นร้านขาย ไอ ดี ดองเพชรที่ราคาไม่แพงนะครับแถมมีหลายเกมมากๆครับสินค้าเยอะมากๆเลยนะ ก็มีทั้งเกมของ One Piece Bounty Rush นะครับ One Piece Treasure Cruise ก็มีนะ Beat Brave Soul นะครับอ่า Dragon Ball Legends แล้วก็มีเกม Black Clover นะครับส่วนเจ้าเกมของอา One Piece Treasure Cruise เนี่ยอยู่ด้านล่างครับต้องกดอาคำว่าดูทั้งหมดนะ นี่ครับ One Piece Treasure Cruise ครับก็มีขายเช่นเดียวกันนะครับซึ่งก็จะมี ไอ ดี แบบว่าอ่าวัดดวงราคาสิบบาทด้วยนะครับคือคุณแค่อาจ่ายสิบบาทแล้วก็วัดดวงสุ่ม ไอ ดี ก็มีด้วยเหมือนกันนะเผื่อคุณดวงดีนะครับเห็นไหมสิบบาทมีสิทธิ์นะแต่ก็มีเกลือเหมือนกันนะครับถ้าคุณคิดว่าคุณดวงดีลองดูก็ได้สิบบาทอาจจะได้ ไอ ดี ดองเพชรเยอะๆมานะครับ ราคาก็ไปทั้งสามร้อยอ่าเจ็ดร้อยก็มีเหมือนกันเนาะก็แล้วแต่ว่าคุณจะเลือกครับก็มีขายหลายเกมนะ ร้านของ Zombie Rush นะครับลิงก์ของร้านอยู่ใต้คลิปหรือ search หาใน Google ขึ้นด้วยเหมือนกันครับ Zombie Rush ครับ กาชาเสียเพชรนะครับก็ไอ้เจ้าโซโลซันจิ limited นั้นผมยังไม่ได้นะครับแต่วันนี้เรา มุ่งหาสาวๆกันก่อนนะครับนี่เลยสาวๆอย่างนามิจัง ฮิโยริจังที่โอ้โหมันน่าได้น่าโดนซะเหลือเกินความหวังอะนะอ่า หลักๆอะนะคือสะสม รองมาคือใช้ลง Treasure Map <laughs> แต่ความสะสมอยากได้เนี่ยคือมากกว่าลง Treasure Map อีกนะแล้วก็ถ้าหากดีๆหน่อยอ่ะก็มาหน่อยก็ได้นะเป็นลูฟี่นะครับลูฟี่ของอ่าร่างใหม่นะของ Treasure Map นะครับหรืออีกตัวหนึ่งที่ตามหามาหลาย part หลายเดือนแล้วก็จะเป็นอีกครับนามิจังคู่กับคาริน่าตัวเทพของ Treasure Map อันนี้เทพของจริงนะ มา อืมเปิดตู้หนึ่งเท่านั้นเอาตัวนี้ตัวหนึ่งเกือบเปิดตู้ผิดแล้วตู้หนึ่งนะครับตู้หนึ่งจะมีนามิจังคู่กับคาริน่านะตู้สองสามไม่มีนะครับมา นามิจังฮิโยริจังนามิจังคู่คาริน่าแล้วก็ลูฟี่ลังอาบน้ำ มา มาเลยมา นามิจังคู่คาริน่า อย่างน้อยก็มีเรือมีดาวอะนะ มา เจช แมปมาเลยมา แดงมาแดงมาแดงมาแดงแดงแดงขึ้นมาครับแดงแดงแดงอีกไปหนึ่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 งโอเคใบเดียวขอเป็นลูฟี่เลยมาลูฟี่ใหม่มา ลูฟี่ใหม่ มา ลูฟี่ ชิริว ลูฟี่ อ่าฮิเดโอ ลูฟี่ เลลี่คู่ เลลี่อ่ะงั้นห้าดาวใหม่ครับเอ้ย ถ้าห้าดาวใหม่มาตอนเปิดปกตินี้มันต้องมีแสงออกใช่ไหมทางงานครั้งนี้ไม่มาหรอ อืม มาเถอะนะ ใบที่สิบเอ็ดครับมาทองมา ฮิโยริโอ้โห โอเค โอเคเดี๋ยวไปหาเพชรแป๊บหนึ่ง อ่ะต่อครับผมไปหาเพชรนะครับจากด่านเอ่อที่หาเพชรได้เป็นร้อยเพชรอ่ะก็มีอยู่ที่เดียวนะ <laughs> มาเปิดกันต่อนะครับมันต้องได้สิมาสาวๆรูบี้ล่างโรงอาบน้ำครับ อุตส่าห์ไปฟาร์มด่านนี้มาครับด่านนี้อาจจะต้องกินมาม่าไปสักเดือนหนึ่งมั้ง มาครับลูฟี่ลงอาบน้ำมา ลูฟี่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 แดงมาแดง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 ขอบคุณครับโอ้โห ใบที่สิบเลยนะ โคอาล่าจัง อาเหล่าโชกุนนะครับก็เป็นตัวของ Treasure Map เดือนก่อนเนาะได้มาผิดเดือนไปหน่อย อาซินยอพิงนะครับน้องอุติ อาสุกิยากิ เปรโตใช่ไหม อ่าจำไม่ได้สองหน่อเนี่ย ไอ้เจ้าครีมสดนะครับใบที่เก้า เอ้ยเป็นหนึ่งห้าดาวใหม่อยู่ไหนอะ มิสเตอร์วันแล้วก็ลูฟี่ลูฟี่ลูฟี่ลู คือเมื่อกี้เนี้ยคอควายออกมาแล้วอะ ก็จะพูดออกมาแล้วอะ ไอ้เวน อะไรอะ ครั้งแรกเลลี่กาบาลหกดาวครั้งที่สองเลลี่กาบาลห้าดาวมึงกวนตีนมากไอ้ลุงเวน มา ไหนไม่จ้างใครหน้า เออ อันนี้ <laughs> อันนี้คอนเทนต์เหรอ อันนี้คือรายการแกล้งกันเล่นเหรอ เฮ้ย สามตัวครับ เลลี่กาบาลสามตัว เปิดสองที อะไรวะ อะไรอะ อะไรอะ มันคืออะไรกันครับ โอ้โหผมช็อกเลยนะ <laughs> ผมช็อกเลยนะ เฮ้ย กูไม่เปิดแล้ว <laughs> พอเลยไปหาโซโล่ต่อดีกว่า Treasure Map ไปไกลตีนไป Treasure Map อะไรของมึง อะไรวะ สามตัวมันเป็นไปได้เหรอคือในกาชามันมีตั้งหลายตัวตั้งสิบกว่าตัวใช่ไหมแล้วแม่งออกอะไรเลลี่กลับมาสามตัวเปิดสองทีกวนตีนชิบหายไอ้ลุงเวนไอ้เวน คอเถอะ มา เปิดหาโซโลซันจิ limited Treasure Map ช่างหัวมัน มา โซโล limited ซันจิโซโลซันจิ ซูเปอร์ซูโก มา มาโอ้ไม่สิทธิ์ไม่สิทธิ์ไม่สิทธิ์ ไม่สิทธิ์มากมาเลยมา นี่กะมานี่กะมาไปแล้ว สอง สามไหมสามไหมแดงมาแดงมาแดงมาสองใบมา ซูเปอร์ซูโก limited ชา โอ้อันนี้เป็นน้องอุตาอันนี้ครับสีเหลืองโอเคอันนี้ผมยังไม่มีนะถึงจะเป็นหกดาวธรรมดาเหอะ อุตะสีเหลืองคือหกดาวธรรมดานะครับ โอเคก็อย่างน้อยก็ยังไม่มีเนาะมา โซโลซันจิ คุโรซอน รัวไปเลยรัวเลยรัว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 ไปที่ <laughs> กูขอร้องอ่ะนะ คลิปวันเนี้ยนะอุตส่าห์แบบ ไปลงด่านมาได้เพชรมาตั้งเยอะ ครั้งที่สิบนะครับมาครั้งที่ทั้งสิบนะของตู้โซโลซันจิ โซโลซันจิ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 ซูเปอร์ซูโก limited โซโลซันจิแล้วเป็นไงเป็นไงทำมาทะเลเงียบจังวะ เอ้ยเอ้ยไปหนึ่งแมวเมลรถฟงรถไฟดาวตกไปได้หมดเฮ้ย โซโลซันจิโซโลซันจิโซโลซัน จิ ไม่นิกา อ๋อตนาออกมา ออกมา มา ออกมาเลยมา โซโลซันจิ ซูเปอร์ซูโกชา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  อ๋อไอ้คู่นี้อีกแล้ว โซโลซันจิมา limited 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 มา ช้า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  เมาคอ ไปได้สิบ มา บิ๊กบอมอันนี้สีเขียวปะ ใช่ไหมหรือสีม่วงสีม่วงกูตบเลยนะ สีม่วงไอ้เวนนึกว่าสีเขียว คือเอาตรงนะตอนนี้ไอ้กาชาเนี่ยผมขับวิ่งมาสีเขียวที่เป็น limited ตัวเดียวกาโซโลฟันเจีย และเอาสีม่วงมาทำส้นตึกอะไรไอ้เวนเนี่ยพอเลยพอพอ โอ้ยคลิปนี้แม่ง โอ้ หงุดหงิดเลย กดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับอย่างเงี้ยสวัสดีครับ